สวัสดีค่ะ มาดามแองเจิ้ลผู้หญิงศิวิไลจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ อขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องแห่งการดูดวงนะคะ by มาดามแองเจิ้ลค่ะ ช่อง YouTube Angela กะTarot นะคะ สามแปดห้าห้า นะคะ แล้วก็เพจ AngelaกะTarot นะคะ วันนี้นะคะมาดามจะมาเปิดไพ่ทำนายดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นพลังงานภาพโดยรวมนะคะ จะว่าด้วยหัวข้อเรื่องการงานการเงินความรักและสุขภาพนะคะ สอดแทรกกันไปค่ะ ช่องนี้นะคะ ดูดวงด้วยการใช้จิตสัมผัสจิตวิญญาณ และนำเอากฎแรงดึงดูดมาปรับใช้นะคะในชีวิตนะคะ หากใครชอบก็ รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมาดามด้วยนะคะ พร้อมแล้วก็เรามา ทำนายกันเลยนะคะ จะเปิด ดูอ่า เอ็น จี ของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ก่อนนะคะ เดือนพฤศจิกายนค่ะ อย่าลืมนะคะ การดูดวงโดยภาพรวมนี้นะคะ อย่าเอาไปตัดสินอะไรใดๆในชีวิตนะคะ หากคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านสุภาพบุรุษหรือท่านสุภาพสตรีนะคะ ก็ขอให้ฟังไว้เป็นเพื่อ เป็นแนวทางนะคะ เอาไปปรับใช้ในชีวิตถ้าใช่ถ้าตรงหรือไม่ตรงเลยก็ไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่ามาดามมาทำให้ เพื่อเป็นวิทยาทานหรือเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ได้สั่งสมประสบการณ์มาแล้วก็เรียนรู้มานะคะ ก็เลย มาแบ่งปันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ มาเลยค่ะ เปิดไพ่นะคะ คนพลังงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เจ้าชะตาได้ห้าเหรียญเลยนะคะ พูดอะไรไม่ออกหรือเปล่า มีบางสิ่งบางอย่างขัดข้องหมองใจนะคะ สิ่งที่มันติดติดขัดขัดอยู่นะคะ แล้วก็ตามด้วย Justice ค่ะ แล้วก็ The Emperor นะคะ คุณมีปัญหากับ คนที่บ้านไหมโอเคแปดพลังงานสวยงามค่ะ เป็นไพ่ Major Arcana หมดเลย นี่นะคะ มีใบเดียวที่เป็นห้าเหรียญนะคะ เจ้าชะตาคะ คุณผ่านมันไปได้นะคะ เรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นพลังงานของตั้งแต่เดือนก่อนๆที่ผ่านมาล่าสุดก็เป็นเดือนตุลานะคะ แล้วก็ Justice The Emperor นะคะ ตามด้วย Wheel of the Year นะคะ แล้วก็ The Temperance แบบนี้แปลว่านะคะสิ่งที่คุณ ปรารถนาและตั้งใจรอคอยมานานนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของอ่า อ่าครอบครัวนะคะ เป็นพลังงานของอ่าครอบครัวแล้วก็คู่รักนะคะ อาจจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนหรือไม่ก็คุณมีสามีเป็นชาวต่างชาตินะคะ หรือตัวคุณเองนะคะ อะไรก็ตามแต่ที่คุณใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศหรือที่ประเทศไทยหรือว่ามีคนส่งเสียเป็นพลังงานภาพโดยรวมนะคะ โฟกัสเรื่อง ที่ดินเรื่องบ้านคุณอาจจะมีการบอกขายที่หรือว่าซื้อนะคะทรัพย์สินใหม่ที่เป็นลักษณะของอสังหาริมทรัพย์ทุกอย่างนะคะ จะเป็นไปได้แล้วนะคะนี่นะคะเป็นไพ่ของ uh, The, The, The Temperance ออกมาแบบนี้นะคะสิ่งที่คุณรอคอยมานะคะตอนนี้นะคะเวียนเข้ามาหาคุณแล้วนะคะคุณขาคุณจะสมหวังแน่นอนค่ะไม่ต้องวิตกอะไรกังวลอะไรมากมายนะคะครึ่งทางห้าเหรียญนี่นะคะสิ่งที่มัน พบเจอมานะคะเมื่อครั้งก่อนเดือนสองเดือนที่ผ่านมานี่คะมันกำลังผ่านไปกันในเดือนพฤศจิกายนนี้คุณจะพบเจอแต่เรื่องที่ดีๆนะคะหวังที่จะได้ ทรัพย์สินอาจจะมีการซื้อทรัพย์สินนะคะหรือว่าขายทรัพย์สินนะคะเป็นไปได้หมดนะคะพลังงานอาจจะสลับสับกันได้นะคะแล้ว The Emperor นะคะอันนี้นะคะคุณมี power ของผู้นำที่สูงมากนะคะหรือไม่ก็คู่ของคุณนะคะเป็นชาวต่างชาติก็เป็นไปได้หรือถ้าไม่ใช่ชาวต่างชาติก็ถือว่าคุณเป็นคนที่มี อำนาจการติดการการตัดสินใจและการควบคุม คนผู้คนได้ดีมากมีผู้คนนับหน้าถือตาคุณมากมายนะคะคุณขาทำยังไงก็ชีวิตไม่มีไม่มีคำว่าตกล่องเลยนะคะคนวันอาทิตย์ในเดือนพฤศจิกายนนี่ พลังงานดีมากนะคะเปิดต่อเลยนะคะขยายค่ะได้สี่ถ้วยนะคะแล้วก็ได้เห็นไหมคะ The Tower ออกมาแบบนี้นะคะอาจจะเป็นดูเหมือนไพ่ที่รุนแรงนะคะแต่นั่นแหละค่ะ Temperance กับ The Tower เห็นไหมคะเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะสิ่งที่คุณตั้งใจไว้คุณโฟกัสเอาไว้นะคะมันมาแน่นอนนะคะแล้วก็เป็น The Lover นะคะ ความรักความเมตตาที่คุณมีให้ต่อผู้คนหรือว่าให้กับครอบครัวให้กับคู่ของคุณนะคะคุณถือว่าเป็นอะไรที่ส่งเสริมกันเป็นที่สุดค่ะครอบครัวอบอุ่นนะคะแล้วก็สิ่งที่คุณปรารถนาไว้เนี่ยคะมันไม่เกิน ไม่เกินไม่เกินกรรมของคุณคุณจะต้องได้ในสิ่งนั้นนะคะทำใจเล่นล่มล่มสบายสบายทำพลัง energy ความสุขครั้งก่อนนะคะที่คุณเคยสูญเสียไปจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะว้าว ดีใจด้วยเลยนะคะเป็นพลังงานที่ดีมากเห็นไหมคะแล้วก็เป็น Knight ถือเหรียญแบบนี้นะคะคุณจะได้เงินบางส่วนที่คุณรอรอคอยอยู่เห็นไหมคะว้าวพลังงานดีมากๆนะคะเป็นไพ่นะคะอ่า Major Arcana หนึ่ง สอง สาม สี่ใบห้าใบเนี่ยหกใบว้าว แบบนี้นะคะ มาทั้ง Temperance มาทั้ง ตึกถล่มทลายแบบนี้นะคะสิ่งเก่าๆนะคะที่มันจบไปแล้วก็ให้มันจบนะคะต่อไปนี้นะคะคุณจะพบเจอแต่เรื่องดีๆสิ่งดีๆเข้ามานะคะปรารถนาจะได้บ้านซื้อที่ดินทรัพย์สินนะคะก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นในทางกับการขายก็ได้ค่ะ ครอบครัวของคุณแข็งแรงนะคะ อันนี้เป็นลักษณะ energy เหมือนกับอของครอบครัวนะคะ เป็นคู่รักเป็นแฟนกันได้หมดนะคะเอาเดี๋ยวมาดามจะล้างไพ่ใหม่นะคะ แล้วก็เรามาดูคำแนะนำกันค่ะ ที่รู้ๆนี่ดีใจด้วยเลยนะคะ กับคนวันอาทิตย์ว่ารู้สึกว่าที่เปิดมาทั้งหมดนะคะห้าหกวันนะคะ วันนี้เป็นวัน วันที่เจ็ดนะคะ คือวันอาทิตย์นะคะ Energy พลังงานนี้ดีแทบทุกกองเลยนะคะ มีพลังลบพลังงานเสียๆน้อยมากนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องไปยึดติดกับอะไรนะคะ คุณขาการดูไพ่โดยภาพรวมแบบนี้ถือว่าดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ เผื่อเรื่องราวมาตรงกับเราเข้าในช่วงนี้ที่เราเข้ามาดูเนี่ยนะคะ ก็เอาไปปรับใช้ค่ะ ถ้าไม่ตรง หรือไม่ใช่เลยก็ไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่า มาดามนะคะหรือแม่หมอเนี่ยมาทำให้ด้วยความที่ อยากแบ่งปันนะคะ มีองค์ความรู้ที่เรียนรู้มาก็เลยมาแบ่งปันค่ะศาสตร์แห่งการดูดวงนะคะเป็น เป็นศาสตร์ที่น่าสนใจนะคะเป็นเขาเรียกว่านะคะ เป็นการเก็บสถิติอ่ะไม่พูดเยอะแล้วนะคะ คำแนะนำนะคะโอ้ได้เก้าดาบอย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะคุณขามันมาสิ่งที่รออยู่มันมาแล้วก็แปดถ้วยเลยมันมาอยู่แล้วค่ะเห็นไหมสี่เหรียญ ไม่ต้องกลัวนะคะคุณขา ตัดพลังที่มันเป็น energy ลบในในสมองคุณทิ้งไปซะนะคะคุณขาได้คือได้เห็นไหมคะเออขอบทสรุปให้เลยนะคะบทสรุปว่ายังไงบทสรุปเห็นไหมคะ เป็น The Moon ใช่ไหมคะ The Moon นะคะ คุณเอ๊ะมันจะได้ดีหรือไม่ได้ดีคุณต้องโฟกัสในสิ่งนั้นเลยนะสิ่งใดที่คุณปรารถนาและรอคอยอยู่มันต้องได้สิคะ เห็นไหมคะ The Moon เนี่ยค่ะเป็นไพ่ของอ่าราศีมีนนะคะคุณอาจจะมีอารมณ์ที่แบบขึ้นขึ้นลงลงคุณขากลัวกลัวกล้ากล้าเงินก็ไม่กล้าใช้ ไม่เป็นไรค่ะเงินคุณมีอยู่เยอะคุณขา ค่ะไอ้ที่ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปนะคะไม่ต้องคิดเยอะเห็นไหมคิดจนเนี่ยเดี๋ยวนอนไก่หน้าผากแบบนี้เลยนะคะ โอเคไม่ต้องห่วงค่ะ ที่สุดนะคะเห็นไหมคะแล้วก็ออกเป็นไนท์ถือไม้เท้าแบบนี้เมื่อตะกี้นะคะใบสุดท้ายนะคะที่ออกมาก็เป็นไนท์ถือเหรียญเงินมันรอคุณอยู่คุณขาไม่ว่าคุณจะจับงานอาชีพใดนะคะเป็นเงินเป็นทองได้หมดค่ะคนที่ที่ที่ คนวันอาทิตย์อาจจะมีงานประจำอยู่นะคะคุณอาจจะเป็น ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกน้องหรือว่าเป็นเจ้านายนะคะพลังงานของคุณออกมาเป็นในทาง พลังบวกมากกว่าพลังลบเพราะคุณเป็นคนที่ active และทำงานอยู่ตลอดเวลา อะไรที่มันมันมันหนักหนาสาหัสนักนะคะคิดแล้วก็ให้ตัดทิ้งไปเลยอย่าอย่าเก็บไว้นะคะให้มันรู้สึกว่าคุณข้องหมองใจเราใช่ไหมคุณคิดไปเองนะคะไอ้โลกที่ที่ ที่ สุขภาพเนี่ยหมายถึงเรื่องความคิดค่ะ คุณต้องระวังความคิดของคุณไว้นะคะ เห็นไหมคะ เรื่องร้อยแปดนะคะ คนเราทราบใช่ไหมคะ ในทางของกฎแรงดึงดูดเนี่ย วันๆเนี่ยมนุษย์คนหนึ่งนะคะ คิดเรื่องถึงห้า ห้าถึงหกหมื่นเรื่องต่อวันเลย โอ้ my Buddha ใช่ไหมคะ my god เลย คิดอะไรได้ขนาดนั้น The Sun confirm แบบนี้ไม่ต้องคิดแล้ว คนวันอาทิตย์ขาไม่ต้องคิดแล้วค่ะ สิ่งที่หวังสิ่งที่รอคอยนะคะ เห็นไหมคะใบสุดท้ายออกมาเป็น The Sun อีกคุณไพ่คุณได้ไพ่ Major Arcana เยอะมากนะคะ หวังบ้านได้บ้านหวังรถได้รถได้ที่ดินแต่ส่วนใหญ่จะเป็นอสังหานะคะ เป็น the, the wheel wheel of the year แบบนั้นนะคะ ถึงตราถึงตาแหมตราติดเราเลยแหละถึงตาคุณแล้วนะคะ ที่จะรุ่งเรืองที่จะโลดแล่นนะคะ กลับมาผงาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครทำอะไรลับหลังเรา กรรมนั้นสนองกลับไปหาเขาหมดเลยเห็นไหมคะ คุณเนี่ยมุ่งมั่นที่จะทำงานนะคะ งานนี้มันจบไปมันล่มไป คุณก็เริ่มต้นได้ใหม่อีกเห็นไหมคะ มีงานให้เลือกเยอะแยะนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ โฟกัสสิ่งที่คุณตั้งใจที่ปรารถนาคุณได้แน่นอนนะคะ The Sun เห็นไหมคะ สุดยอดอ่ะ โอ้โห มาดามดีใจไม่รู้จะดีใจยังไงคะ เรื่องสุขภาพไม่มีอะไรนะคะ เรื่องสุขภาพคือเอ่อหยุดความคิดของตัวเองนะคะ คุณขาปวดหัวไมเกรนบ้างเป็นบางโอกาสเป็นบางเวลานะคะ มียาก็กินยานะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ก็เขาเรียกอะไรคะ ไปสูดอากาศข้างนอกบ้างนะคะ คุณขาสูดอากาศนะคะ แล้วก็นั่งดูดาวดูเดือนอะไรไปบ้างก็ได้ค่ะ ไม่ใช่เป็นอาการเพ้อนะคุณขา อันนี้เป็นอาการเขาเรียกอะไรเยียวยานะคะ healing ตัวเอง เห็นไหมคะ คุณเป็นโรคคิดเยอะ คุณเป็นโรคคิดมากเห็นไหมคะ อารมณ์ก็เลยค่อนข้างเป็นอย่างนี้นะคะ คิดอยู่ว่าเอ๊ะมันจะดีไหมว่ามันจะใช่ไหมวะ เอ๊ะก็ตั้งใจว่าจะได้ก็โฟกัสสิ่งนั้นเลยนะคะ ปรารถนานะคะ คุณจะได้คุณจะได้ทรัพย์สินนะคะ ที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ หรือถ้าไม่ได้ก็เป็นการขายอสังหาริมทรัพย์เห็นไหมคะ The Sun confirm มาดามดีใจนะคะ ยินดีกับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ เดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ พลังงานอันนี้นะคะ เป็นของใครก็ไม่ทราบ คนที่เข้ามาดูจะเป็นท่านสุภาพบุรุษหรือสตรีนะคะ ให้ไปปรับใช้เอานะคะ อย่าลืมว่านะคะ อย่าดูแบบงมงายนะคะ ดูแบบใช้วิจารณญาณนะคะ ถ้าใช่เราก็เอาไปปรับใช้ ถ้าไม่ใช่ก็เลื่อนผ่านไป มีเท่านั้นเองมาดามรบกวนนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้มาดามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการออกมาทำคลิปดีๆ แบ่งปันผู้คนแบบนี้นะคะ ยุคนี้เป็นยุคเยียวยา เป็นยุค healing นะคะ มนุษย์เกิดมาเพื่อเกื้อกูลกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มาดามยินดีปรีดามากๆเลยนะคะทำให้ครบแล้วนะคะ โอเคนะคะ คนเกิดทั้งเจ็ดวันนะคะ ภายในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครบถ้วนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ไปแล้วนะคะ โชคดีค่ะ บาย